รี่มันหายไปหมด <laughs>
กินให้มันหมด
ชีวิตเศร้ามากเลย ชีวิตเศร้า
มาเถอะ มาเถอะ
โอ้ย คือจังว่าบ่เฮ็ดงานมื้อนี้
เนี่ยครับ
ใส่อาม
เรียนออนไลน์
<laughs> เน่า มันเกินไปแล้วนะ มันสำออยเกินไปละ มันอ้อนเกินไปละ <laughs> ต่อไปเนี่ยต่อต่อไปนี้นะ จะเก็บจะโหลดเข้าคอมไว้ให้หมด <laughs> โอ้ยได้ยินเสียง ได้ยินเสียงแม่นิดย่างออกมา
ของงานสิ
หมุนอยู่แล้ว
ดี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  ดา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 
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ย ไม่ได้เลยเล่นหน่อยไม่ได้
บ่เล่นน้ำแล้ว บ่เล่นน้ำแล้ว
<laughs>